ทางด้านของพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกศอฉ.ก็แถลงค่ะว่าที่ประชุมได้สั่งเพิ่มจุดตรวจเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ประชาชนจากภูมิภาคต่างๆนะคะเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ชุมนุมแยกราชประสงค์ค่ะโดยจะปฏิบัติอย่างเข้มงวดที่สุด
ที่สถานีตำรวจอันนั้นเป็นมาตรการเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าท่านยังพยายามที่จะจับกลุ่มกันแล้วก็ฝ่าฝืนเข้าไป เจ้าหน้าที่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องผลักดันด้วยการใช้กำลังตามกฎของการใช้กำลังทั้ง7ประการนะครับเริ่มจากมาตรการขั้นเบาไปหาขั้นหนัก แต่เราจะไม่ยอมให้ กลุ่มผู้ที่จะพยายามเข้ามาในพื้นที่ชุมนุม ได้กระทำการในลักษณะที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ ยึดยานพาหนะอาวุธยุทโธปกรณ์ได้อีกนะครับ ถ้าหาก มีความพยายามจะดำเนินการในลักษณะอย่างนั้น หรือมีความพยายามที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธ
นอกจากนี้นะคะก็จะส่งชุดระวังป้องกันไปประจำบริเวณอาคารสูงโดยรอบพื้นที่ชุมนุมค่ะเพื่อป้องกันผู้ไม่หวังดีใช้สร้างสถานการณ์พร้อมเตือนเจ้าของอาคารนะคะหากปล่อยให้ผู้ไม่หวังดีเข้าใช้อาคารเป็นที่พักพิงหรือก่อการใดๆก็จะถือเป็นการสนับสนุนการก่อการร้ายค่ะ
อย่างไรก็แล้ว ก็มองได้นะครับเพราะว่ามันเลยช่วงของการหยุดยาว มีความเป็นไปได้ที่พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่ถูกชักจูงหรือบิดเบือน